สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ผู้รับชมช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับมื้อนี้พ่อลูกสองก็นี่นะครับมาวาด นะครับ ว่าสิเฮ็ดเอ่อเป็น เอ่อพานท้ายนะครับกำคอนะครับผม นะครับ เอ่อใส่ยกยิงนะครับผมเพราะว่า เอ่ออยากลองเบิ่งนะครับผมเฮ็ดแบบมินิมินินะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ที่เหลือจากเอ่อ พ่อลูกสองเฮ็ดปืนศูนย์นะครับผมเฮ็ดท้ายปืนศูนย์นะครับ ก็เลยจับมานะครับว่าสิ อ่าเฮ็ดเป็นกำคอนะครับ ลองเบิ่งนะครับผม ไม้ตัวนี้ก็ เป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ทั้งลำนะครับทั้ง อ่าอันนี้เลยครับผมนะครับ อันนี้พ่อลูกสองก็ได้ตัดมาแล้วนะครับผม ตัดมาก็ขีดมั่วๆนะครับผม คิดทรงบ่ออกนะครับพ่อลูกสองก็ขีดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ เอามีดนะครับ ค่อยเฮ็ดไปนะครับผมเอามีดถากนะครับผม นะครับบ่มีเครื่องตัดก็เอามีดถากนะครับผมยำๆๆๆไปเลยนะครับ ยำไปพอให้เป็นรูปทรงนะครับผม นี่นะครับไม้ก็หนาพอสมควรนะครับผมก็ เอ่อถือว่าดีนะครับผม อ่าได้ทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการนะครับพ่อลูกสองต่อนะครับ ต่อท้ายนะครับ โดยโดยที่ตัดออกจาก อ่าท้ายเก่านะครับแล้วก็เอาเอ่อ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับผม สี น้ำตาลกับสีขาวนะครับผม มาใส่นะครับนี่ก็เป็นสีขาวนะครับแผ่นอะคริลิกที่พ่อลูกสองซื้อมานะครับผม นะครับ เอามาแล้วก็ ทำการนะครับเอาหินเจียนะครับ เจียออกให้เรียบแล้วก็ เฮ็ดท้ายแล้วก็ เจียเป็นทรงนิดหน่อยนะครับแล้วก็วาดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเดี๋ยว ทำการเจียกันเลยนะครับ ครับผมตอนเจียนี่ก็ มีแมสก็ดีนะครับผมนะครับ พ่อลูกสองลืมนะครับผมบ่ได้ใส่แมสนะครับก็เลยเอา เสื้อปกนะครับผม เพราะว่าขี้ฝุ่นหลายนะครับผมฝุ่นจากการเราเจียนะครับผม ก็รักษาสุขภาพจักหน่อยนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ เอ่อ คิดอยากเฮ็ดเองก็ ขี้ฝุ่นหลายนะครับผมป้องกันจักหน่อยนะครับพ่อลูกสองก็ลูบลูบไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็คิดไปนำนะครับโอ้สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ จั่งสิเป็นอ่าพานท้ายนะครับผม พ่อลูกสองก็ คิดไปนำแล้วก็เฮ็ดไปนำนะครับ ถูไปนำนะครับผมแล้วก็เบิ่งนะครับผม เบิ่งได้แล้วก็ ค่อยถูถูถูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็ใช้ความพยายามนะครับผมกับเอ่อ เปิดนะครับผม รูปทรงก็เปิดจาก YouTube นะครับอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แล้วก็จับมา ผสมกันนะครับผม ก็บ่รู้ว่าสิออกเป็นทรงใดก็ อ่าพ่อลูกสองก็ ถูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ ถูไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยครับถูแล้วแล้วก็ จับขึ้นมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าก็บ่ทันเสร็จนะครับผมแค่ลูบนะครับ อ่า ลูบให้ลบเหลี่ยมนะครับพี่น้องลบเหลี่ยมแล้วก็ ลบข้างนั้นข้างนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นอั่นยกแก้มสูงนะครับพี่น้อง ยกแก้มสูง แล้วก็ค่อย เจียเจียเจียเอานะครับผมมือนิ่งๆนะครับพี่น้อง <laughs> จั่งสิตรงนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับผม จั่งสิได้ออกมาเป็นรูปแบบที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ พานท้ายก็ต่อก็ ก็สนิทอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ถึงกับปานใดนะครับผมก็มีช่องแหน่ก็สิอาศัยเอา เอ่อขี้เลื่อยนะครับที่ ที่ขัดนะครับที่ขัดออกแล้วก็เอามาอุดนะครับไม้ก็ลานนะครับผม ลานมาหลายเติบนะครับผม ลานตรงกลางใจมันนะครับ ตรงกลางใจมหาตานะครับ เพราะว่าไม้นี่ก็เป็นไม้ใหม่นะครับพี่น้องบ่แม่นไม้เก่านะครับผมแต่ว่าหั้นมีรอยแตกนะครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหานะครับผมก็เฮ็ดไปได้คือเก่านะครับ นี่นะครับพ่อลูกสองก็ สิลบอ่าทางเทิงออกนะครับผม เจียเอาพื้นไม้เก่า ออกนะครับผมอันนี้ก็เป็นรอยผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าลบแล้วก็น่าจะบ่เห็นนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าเครื่องรีดก็บ่มีนะครับผมมีแต่หินเจียนะครับ แล้วก็สว่านนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปทรงเก่านะครับที่เป็นยกยิงนะครับผ่านศึกมาหลายแล้วนะครับผม นะครับก็เฮ็ดแบบประหยัดประหยัดนะครับผม แล้วก็ติดศูนย์นะครับผมเป็นศูนย์เปิดข้างนะครับ อ่า แล้วก็ มานะครับสิเปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับเป็น กำคอนะครับผม ต่อไปก็สิขัดนะครับพี่น้องสิขัดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผม นะครับลบเหลี่ยมไปแล้วก็ อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็กำเบิ่งนำนะครับผม อ่าหม้องใดอ้วนหม้องใดบ่เข้ามือนะครับก็ปรับปรุงนะครับพี่น้อง ให้ ได้ตามที่ต้องการนะครับ ให้ได้จับแบบกระชับกระชับนะครับผม นะครับพ่อลูกสองก็พลิกเบื้องซ้ายพลิกเบื้องขวานะครับผม สิเอาหม้องใดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม บ่มีอ่าตัวเจาะอ่า ร่องนะครับก็ใช้เป็น อ่า อ่า วงเดือนนะครับผมขีดเส้นแล้วก็แล่นเลยนะครับผม แล้วก็ เฮ็ดเป็นจักสามสี่ร่องนะครับผมตั้งให้ ได้ตามที่ต้องการเอ่อพี่น้องสิเอาลึกส่ำใดนะครับผม พ่อลูกสองก็เอาลึกประมาณนี้แล้วก็ขีดไว้แล้วก็ มาร์กไว้แล้วก็ ทำการเลื่อยเลยนะครับผมเลื่อยซอยๆเพราะว่าสิได้ เอาซิวนะครับตอกได้ง่ายๆนะครับสกัดออกนะครับผม ส่วนขอบค่อยมาแต่งทีหลังนะครับพี่น้องนะครับเอา เอาให้ง่ายๆที่สุดนะครับผมจั่งแต่งทีหลังนะครับผม โดยซิวนะครับผม ค่อยเจาะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็เอารางแทกนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องพานท้ายก็ ขัด ไปแล้วนะครับผมรายละเอียดไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปพ่อลูกสองก็สิ ขัดละเอียดกว่านี้แล้วก็ สิเอาลงสีนะครับพี่น้อง สิลงสีแล้วก็สิเฮ็ดโกงไก่ใส่นะครับ เฮ็ดโกงไก่ใส่แต่ว่าตอนนี้ก็เซาะร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่องก็อาจสิบ่งามปานใดนะครับผม งานแฮนด์เมดนะครับผม ใส่ซิวเจาะนะครับ เจาะเอานะครับ อันนี้คือกันนะครับผมช่องโกงไก่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังสินี่นะครับ อันนี้เป็นรางยกยิงนะครับที่ พ่อลูกสอง เฮ็ดใหม่นะครับปีกก็เก่าแล้วนะครับผม ก็ใส่ว่าสิเฮ็ดเป็นโรลเลอร์สองตัวนะครับแต่ว่าจักสิได้บ่นะครับคันบ่ได้ก็สิเฮ็ดเป็นตัวเดียวนะครับเป็นรางหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็กำลังสิเจาะนะครับใส่ red dot นะครับผม ตอนแรกเป็นเอ่อปืนศูนย์นะครับพ่อลูกสองเอ่อเอา ศูนย์เปิดข้างใส่นะครับ ก็เลยคิดว่าลองเบิ่งใส่เป็น red dot นะครับก็เลยซื้อขาจับ red dot มานะครับผม แล้วก็สิมาเจาะเจาะใส่ไว้นะครับแล้วก็ อ่า ตอนประกอบก็จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม สำหรับพานท้ายเฮ็ดเองนะครับจากไม้ เอ่อประดู่เหลือนะครับผมไม้แผ่นหนึ่งก็สิได้อยู่สองตัวนะครับพ่อลูกสองตัดไปแล้ว นะครับเอาไปเฮ็ดปืนศูนย์ตัวหนึ่งแล้วเหลือก็เลย มีไอเดียนะครับผม เปลี่ยนจากยกยิงมาเป็น เอ่ กำคอนะครับผม ถ้ายังยิงยกยิงก็เอาไปยิงได้นะครับผม ก็จะเป็นยกยิงติด red dot นะครับ ก็เอารางนี้ไปใส่กันได้คือเก่านะครับพี่น้องหูน็อตก็ น่าจะตรงกันนะครับ ใส่เป็น roller นะครับผม roller ติดปลายเลยนะครับ เจาะติดปลายเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความกว้างนะ ปีกสี่สิบห้านะครับ กว้างไปก็สิประมาณห้าสิบนะครับผม เพื่อเพิ่มความแรงจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอาไปไว้ออกหมายนะครับ ยิงปลานิลนะครับพี่น้อง ยิงปลานิลหรือเขาพุ่มนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอเจาะนี่นะครับ แล้วก็สิประกอบนะครับผม แล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็สิลงสีนะครับ ทำสีนะครับพี่น้อง เป็นพานท้ายมินินะครับผม ติด red dot นะครับ นี่นะครับร่องที่เซาะเมื่อวานนี้นะครับก็บ่ถือว่างามปานใดนะครับ ก็กระตุดกระติดแหน่นิดๆนะครับผม เพราะว่า พ่อลูกสอง เอ่อ ค่อยๆแกะเอาเลยนะครับผมบ่ได้ใช้เครื่องนะครับ เดี๋ยวชมตอนเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าพ่อลูกสองเฮ็ดสีแล้วแล้วก็สิออกไปลองนะครับผมมื้อนี้นะครับผม ว่าจะออกหมายนะครับ เอาไปลองเบิ่งนี่ครับผม รางก็เก่าจักหน่อยนะครับ พี่น้องกับปีกนะครับผม เพราะว่าเป็นของเก่านะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พี่น้อง ของ เอ่อ หน้าไม้กระบอกนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับ พ่อลูกสองก็ใช้เวลาเฮ็ดอยู่หลายมื้ออยู่นะครับผม เพราะว่าก็ไปทำงานนำก็จั่งมาเฮ็ดยามมื้อแลงนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ติดกล้อง red dot นะครับ อ่า สรุปราคาทั้งสิ้นนะครับผม ที่ ที่ ที่ซื้อมานะครับ กล้องนี่ก็สิอยู่ประมาณห้าร้อยนี่นะครับ แต่ก่อนก็ซื้อประมาณ ออกมาแรกๆครับอยากแพงอยู่นะครับผม อันนี้ก็สามร้อยนะครับผม อันนี้ก็สี่ร้อยนะครับ ปีกก็สองร้อยห้าสิบนะครับ โรลเลอร์คู่นี้ก็คู่ละร้อยนะครับ อันนี้ คู่นี้ก็ สองร้อยกว่าบาทนะครับจำบ่ได้แล้วนะครับโดนแล้วนะครับผม อันนี้โกงไก่นี่เฮ็ดเองนะครับไม้เป็นเป็นไม้ที่พ่อลูกสองซื้อสั่งมาเฮ็ดเอ่อปืนศูนย์นะครับ ก็เหลืออีกข้างหนึ่งพ่อลูกสองก็เลยเฮ็ดเอาเองเลยนะครับเฮ็ด เปลี่ยนเป็นกำคอนะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม กะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การ อ่าเอาปืนยกยิงนะครับ ผมมาเฮ็ดเป็นกำคอนะครับ ทรง ทรงนี่บ่รู้นะครับน่าสิเป็น Air Arm นะครับ นะครับ พ่อลูกสองก็จำมา แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมเอาผสมกันนะครับ พี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากลองเฮ็ดเองก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับผมนะครับ เพื่อประหยัดนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้พ่อลูกสองบ้านดอนนี่เด้อครับผมคลิปนี้ลาแล้วนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ